มึงอ้างมาจากไหนมึงหาว่ากูอมเมื่อไหร่
นี่จำได้เปล่า
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วไปเล่นคอนเสิร์ตที่แหลมฉบัง
ของนิติทัศน์
ของนิติทัศน์ วันนั้นรู้สึกว่าพี่เสริมเวชจะให้เท่าไหร่วะ
จ่ายมา 15,000
15,000 15,000 พวกผมได้คนละ800เอง
มึงเบิกไป200อ่ะ
ก็คนละพันก็แค่ 4,000
ก็เหลืออยู่หมื่นหน่อยๆกูเอาฝากธนาคารไว้
แล้วไปไหนอ่ะ
ฝากทำไม
ฝาก
จะมันต้องแบ่งที่จะไปฝากได้ไงอ่ะ
เอาฝากว่าเกิดใครเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้เอาไปค่ารักษาไง
จริงหรือเปล่า
จริง
ใครเจ็บไข้ได้ป่วยในคณะนี้สามารถเบิกเงินที่เอาไปเก็บไว้นั้นเอามารักษาได้
เอาไปรักษาได้
อย่างเกิดผมไม่สบาย
ก็เอาไปรักษาได้
อย่างไอ้ทองไม่สบาย
ก็รักษาได้
ไอ้นี่ลูกเมียไม่สบาย
สบายไปรักษาได้
ใช้นี่ใช้
ใครอมอ่ะใครอมอ่ะ
ไอ้ควายเอ้ยแล้วมายุให้หัวหน้าลูกน้อง มึงไม่พอใจเขามึงก็พูดเลยมึงคนเดียวสิ
หาว่าอมไม่หา
แล้วอย่างห่าเสีย
เผอิญพวกมึงไม่ป่วยกูป่วยบ่อยอ่ะ เอาไปรักษาหมดแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
โอ้ยไปถอนฟันมาเมื่อเช้า 12,000
ฮะ ถอนฟัน 12,000 คลินิกอยู่ตรงไหน
หน้าบ้านกูไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะขับรถแก๊สลุยแม่งเข้าไปเลย
ลุยอะไรอ่ะ
ชิบหายถอนฟันซี่เดียวเอาตั้ง 12,000 มึงไปดูตากูดิ
ทำไม
ถอนหมดปากเลย650ไอ้ โอ้ยมันจะอมจริง